สวัสดีค่ะ CherrymamaJapan ค่ะ วันนี้ค่ะจะพาเด็กๆไปสวนสตรอเบอรี่นะคะ ไปเก็บสตรอเบอรี่กินค่ะ เป็นกิจกรรมบ้านเราทุกปีนะคะ ช่วงเดือนห้า จริงๆถ้าไปเก็บสตรอเบอรี่กินนะคะ ช่วงประมาณสักเดือนสองเดือนสามเนี่ยน่าจะประมาณเนี้ยน่าจะอร่อยสุดนะคะ หวาน แต่ว่าจะมีราคาที่สูงนะคะ อยู่ที่ประมาณคนละประมาณ สองพัน สองพัน กว่าเยนค่ะ แต่ถ้าไปตอนช่วงประมาณเดือนพฤษภานะคะ จะอยู่ที่ประมาณพันกว่าเยนค่ะ ก็จะพาไปเป็นเหมือนเป็นกิจกรรมไปเก็บกิน เฉยๆนะคะ ก็คือเราจะไม่ได้ไปที่ราคาแพงมาก เพราะว่าถ้าไปแบบนี้เป็นราคาแพงอะ ถ้าอยากไปกินจริงซื้อกินจะถูกกว่าค่ะ แต่ว่าไปตอนช่วงนี้เหมือนเราพาไปเป็นกิจกรรมเนาะ ก็ไม่ต้องราคาแพงมากค่ะ ไปช่วงเดือนห้าก็จะถูกค่ะ แล้วเช้าวันนี้ก็จะสกัดน้ำขิงน้ำแอปเปิลแล้วก็คั้นน้ำเลมอนไว้ ดื่มตอนเช้าด้วยนะคะ ปกติแล้วจะดื่มตอนเช้าทุกวันนะคะ แต่ว่ามาหยุดดื่มประมาณหนึ่งอาทิตย์กว่านะคะ ช่วง Golden Week ค่ะ เพราะว่าไม่อยู่บ้านเนาะ ไปนอนในรถ แต่ว่าไม่ได้ทำคลิปไว้นะคะ ก็เลย วันนี้ได้เลิกทำนะคะ ก็จะ มีสกัดน้ำแอปเปิลค่ะ บางบ้านเขาก็ใช้เป็นน้ำส้มเนาะ แต่เชื่อว่าน้ำส้มน้ำตาลจะเยอะหน่อย ก็เลย เลือกเป็นน้ำแอปเปิลค่ะ แอปเปิลตอนนี้ก็แพงนะคะ ถ้าเกิดว่าเจอลูกหนึ่งประมาณร้อยกว่าเยน เชอรี่ก็จะซื้อมาไว้สำหรับคั้นสำหรับปั่นน้ำค่ะ ตัวกากนี่ก็จะเก็บไว้ปั่นน้ำค่ะ แล้วก็ตัวน้ำขิงนะคะ ก็จะสกัด น้ำขิงมาไว้ประมาณสักหนึ่งหนึ่งอาทิตย์ค่ะ ประมาณร้อยกว่าซีซีนะคะ ก็จะสกัดน้ำขิง แล้วก็จะใส่ตัวผสมตัวขมิ้นไปด้วยประมาณสักหนึ่งช้อนชา แล้วก็ตัวพริกไทยดำค่ะ ก็ลองไปหาข้อมูลมาแล้วนะคะ เขาบอกว่าจะดีกับระบบเลือดค่ะ แล้วก็ระบบลำไส้ เชอรี่ก็เลยลองเอามาทำสกัดแล้วก็ดื่มทุกเช้านะคะ เพราะว่าเชอรี่มีปัญหาเรื่องเลือดนะคะ เลือดจาง แล้วก็เวลามีรอบเดือนก็จะเป็นริ่มๆนะคะ พอมาเริ่มดื่มตัวนี้เข้าเดือนที่สองนะคะ ก็คือจะผสมกันนะคะ อย่างละประมาณอย่างละนิดค่ะ ก็ประมาณช็อตหนึ่งนะคะ แล้วรู้สึกว่าระบบเลือดดีขึ้นไม่เป็นริ่มค่ะ ก็เลยดื่มมาตลอด ก็เข้าเดือนที่สามแล้วนะคะ ส่วนตัวกากขิงนะคะ ก็จะเก็บเอาไว้ทำเป็นมื้ออาหารได้ค่ะ ก็จะเอาไว้ทำเป็นพวก หมูผัดขิง แล้วก็เหมือนอาหารญี่ปุ่นเนาะ เขาก็จะใส่เป็นพวกขิงค่ะ ก็เก็บไว้ได้ค่ะ ก็จะเอาแช่เย็นไว้นะคะ ประมาณหนึ่งอาทิตย์ก็อยู่ได้นะคะ ตัวน้ำสกัดแล้วก็ตัวกากของขิงกากแอปเปิลค่ะ นี่ก็เป็นนมข้นที่ซื้อมาจากเมืองไทยนะคะ เอามาติดไว้ที่บ้านด้วยค่ะ เพราะว่านมข้นที่ญี่ปุ่นแพงค่ะ เช้านี้ก็จะไปกินสตรอเบอรี่นะคะ ที่ญี่ปุ่นเขาชอบกินสตรอเบอรี่จิ้มนมข้นค่ะ ก็เลยจะแบ่งใส่ขวดเล็กๆไปด้วยค่ะ
พี่จังกินนมเสร็จแล้วเดี๋ยวเปลี่ยนเสื้อผ้านี้นะคะ
อายุมิจังก็อยากไปสวนสตรอเบอรี่นะคะ ตื่นเต้นค่ะ เช้านี้ก็เลยลงมาแต่เช้าเลยค่ะ ระหว่างที่รอป้าป๋ากับไดจิเขาตื่นนะคะ พอมีเวลาก็เลยจะมาแพ็คของไว้ส่งรอบเช้า แล้วก็จะมารีดผ้าค่ะ ก็เป็นเสื้อผ้าแบรนด์ของญี่ปุ่นนะคะ ที่ไปหาซื้อตามร้านมือสอง ก็จะแค่ รีดนะคะ ไม่ได้ซักค่ะ เพราะว่าเดี๋ยวลูกค้าเขาต้องไปซักอยู่แล้วค่ะ คือตอนนี้เวลาทุกนาทีนะคะ มีค่า พอมีเวลานิดนึงเชอรี่ก็จะไปรีดผ้าไปถ่ายภาพไว้ลองรอขายค่ะ
ไปได้ไหมคะ อืม วันนี้วันแม่ค่ะ วันแม่พาลูกไปกินสตรอเบอรี่ นี่ผ่านสวนของเรา คือสวนของเราเลยมาแล้ว
ออกมาก่อนเวลาค่ะ เพราะว่ามีซุปเปอร์ที่วันไข่ถูกนะคะ วันนี้ก็จะไป รอเปิด รอร้านเปิดนะคะ ไปรอต่อคิวซื้อไข่ค่ะ
คนมายืนต่อแถวรอร้านเปิด รอกันเยอะเลยอ่ะ มายืนต่อซื้อไข่กัน หนึ่งคนได้แค่หนึ่งแพ็ค อีกหนึ่งนาทีร้านเปิด เปิดแล้ว เดินเข้ากันไปใหญ่เลย ก่อนไปกินสตรอเบอรี่เราก็แวะซื้อไข่ก่อน ไข่หมด อุ้ยเดี๋ยวๆคนออกมาซื้อไข่ มาสี่คน สี่แพ็ค ไข่ลูกใหญ่ เขาให้หนึ่งคนหนึ่งแพ็ค เคยซื้อไข่แพ็คละร้อย อันนี้ สี่แพ็คแปดร้อยห้าสิบห้า <laughs> ไข่แพงมาก แต่ว่าลูกใหญ่นะเนี่ยวันเนี้ย เคยซื้อถูกแต่ว่าเป็นไข่ลูกเล็ก
ก็จะทำเหมือนเดิมค่ะ เขาให้ซื้อคนละแพ็คนะคะ เราก็จะซื้อรอบละสี่แพ็ค แล้วก็จะไปเดินซื้ออีกรอบหนึ่งค่ะ ก็จะได้ท้งหมดแปดแพ็คค่ะ
รอบัสอง
อาจจะดูไม่ดีนะคะ
รอบสอง
แต่ว่าเป็นวิชาเอาตัวรอดค่ะของบ้านเชอรี่ <laughs> เพราะว่าไข่ก็ยังมีเยอะนะคะ เขาเอาไปคนละแพ็คค่ะ บ้านเรากินไข่เยอะเนาะ ก็ต้องใช้วิชานี้ค่ะในการซื้อสองรอบ
รอบสองนะคะวันนี้
ช่วงเช้าๆแบบนี้นะคะ เขาจะยังไม่มีอะไรถูกค่ะ ก็ร้านนี้เขามีผักผลไม้ถูกค่ะวันนี้ก็จะ
ร้อยยี่สิบแปดสองลูก กล้วยถูกร้อยยี่สิบแปด
มาซื้อเป็นผักผลไม้ค่ะ กล้วยนี่ก็จะมีสามอ่ามีสามลูก
กล้วยจะมีแบบห้าลูก
สี่ลูก ห้าลูกนะคะ หนึ่งร้อยยี่สิบแปด แล้วแต่น้ำหนัก แต่ว่าเชอรี่จะเลือกแบบห้า
สี่ลูก
ลูกนะคะ เพราะว่า หนึ่ง ลูกจะใช้หนึ่งครั้งต่อการปั่นน้ำค่ะ
เราก็จะเอาห้าลูก
ก็จะเลือกแบบ ห้า ลูกไปค่ะ
เอาไปใส่น้ำปั่น เก้าสิบสาม
อะโวคาโดก็ถูกนะคะ แพงมาหลายเดือนแล้วค่ะ ไม่ค่อยได้กินนะคะ เพราะว่าแพงไม่อยากกิน วันนี้ก็ถูกนะคะ หนึ่งร้อยยี่สิบแปด ก็จะซื้อกลับไปด้วยค่ะ
สาม
บ้านเราก็ประหยัดในเรื่องของการซื้อน้ำด้วยนะคะ
อ่ะ เอาขยะขึ้นต่อได้ไหมลูก
ก็จะซื้อขวดของที่ซูเปอร์นี้ค่ะเราใช้บัตรเครดิตของเขาเขาก็จะมีบริการเติมน้ำเป็นน้ำกรองนะคะ
จิบไปกรอกน้ำมา ใส่ได้ไหมลูก
เติมน้ำฟรีค่ะ เอาไปทำอาหารหรือไปดื่มได้ค่ะ
โอ้ย จิบไปกรอกน้ำ
ตอนนี้ก็มาถึงสวนสตรอเบอรี่แล้วค่ะ เป็น อ่า สวนฟาร์มเล็กๆนะคะ เหมือนเป็น อ่า ของครอบครัวค่ะ ไม่ได้ใหญ่มาก
ที่เดิมตอนนั้นมันอยู่ข้างล่างไม่ไม่อยากไปเพราะว่าเหมือนเราต้องเราจะเหยียบ
แต่ว่าเป็นเรื่องที่น่าเสียดายนะคะไม่ทันได้ระวังตอนที่มิจังเขาบอกว่าเขาปวดหัวเนาะ เชอรี่อะเข้าใจว่าหัวเขาไปกระแทกอะไร เหมือนเล่นแล้วก็หัวไปกระแทกประตูเงี้ยค่ะ
ไม่ค่อยเยอะ
ก็เลยให้เขาพักแค่ในรถค่ะ
ใกล้หมดแล้ว
พอมาถึงตรงหน้าฟาร์มนะคะ เขาก็อาเจียนค่ะ ก็แบบ เอ่อ เราก็เลยเข้าไปเก็บได้แบบแป๊บเดียวนะคะ เชอรี่ก็เป็นห่วงเนาะ ก็เลยคิดว่าเขาเมารถหรือเปล่าเงี้ย ก็ไม่ทันได้คิดว่าเขามีไข้นะคะ
ลูกไม่ค่อยใหญ่มาก
ก็เลย เอ่อ เห็นเขาอยากกินสตรอเบอรี่ คิดว่าเขาน่าจะกินได้สักนิด ก็เลยเก็บ อ่า ไปให้เขานั่งกิน แต่ว่าเขาก็กินไม่ลงนะคะ คือไม่สบายแล้วค่ะ ก็เลยแบบ อ่า อยู่แค่แป๊บเดียวนะคะ แล้วก็กลับค่ะ คืออยากให้มิจังเขาไปพักในรถเพราะว่าวันนี้อากาศร้อนด้วย
ใหญ่ได้แค่นี้
นั่งรอตรงข้างนอกนี่ค่ะ สวนก็ เอ่อ ก็ร้อนนะคะ ก็เลยคิดว่า เอ่อ เข้าแป๊บเดียวค่ะ แล้วก็ เอ่อ เก็บมาให้เขากิน แต่เขากินไม่ได้ค่ะ ก็คิดว่าเดือนนี้นะคะ ก็ยังมีสวนสตรอเบอรี่อยู่เดี๋ยวรอบนี้เขาหายไม่สบายแล้วอะจะพาเขามาอีกรอบนึงค่ะ
กินหน่อย ไม่สบาย
แต่อาจจะเป็นสวนที่อื่นค่ะ
อยู่ๆไอ้มิจังก็ไม่สบาย
เนี่ยก็ให้เขาพักในรถ แต่ว่าไม่ทันได้ระวังนะคะว่าเขาจะมีไข้สูงค่ะ
เลยไม่ได้กินสตรอเบอรี่เลยกินไปนิดเดียวก็ออก เป็นโตะไอศครีมให้มิจัง
แล้วก็มาแวะซูเปอร์หาซื้อโอเบนโตะกินมื้อเที่ยงค่ะ แล้วก็ไอมิจังอยากกินไอศกรีมด้วยนะคะ คิดว่ากินอะไรไม่ลงนะคะ อยากกินอะไรเย็นๆ
แตงกวาร้านนี้ถูก
ก็เลย เอ่อ มาหาซื้อไอศกรีมให้มิจังด้วยค่ะ
สามลูกเจ็ดสิบห้า
แล้วก็มาเจอผักนะคะผักร้านนี้ก็ถูกค่ะ
แครอทสามลูกหกสิบ
มีช่วงผักลดราคาด้วยนะคะ
เอามะนาวสอง
เพราะว่าเรามาประมาณบ่ายบ่ายแล้วนะคะ ก็จะมี
สามลูกเจ็ดสิบห้า
ผักที่เขาเอามาลดราคาห่อเป็นแรปๆไว้ค่ะ แล้วก็มาเจอของลดราคา แล้วก็ของถูกที่ร้านนี้ด้วยนะคะ ก็บางอย่างเขาไม่ได้ลดขึ้นราคานะคะ แต่ว่าก็ถือว่าถูกค่ะ ก็เลยจะซื้อติดกลับมาด้วย แต่เนื้อสัตว์อะลดขึ้นราคา วันนี้น่าจะไม่ได้ซื้อนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวจะกลับบ้านเร็วค่ะ แล้วก็เดี๋ยวคงจะไปแวะซื้อเนื้อสัตว์ อ่า เป็นเนื้อไก่นะคะ แบบแช่แข็งมาไว้ใช้ก่อน เพราะว่าที่บ้านเนื้อสัตว์ก็หมดแล้วค่ะ แล้วเดี๋ยววันหลังก็จะค่อยไปซื้อตอน อ่า ช่วงเย็นนะคะ เนื้อสัตว์ลดขึ้นราคาเขาจะมีขายตอนช่วงตอนเย็นค่ะ วันนี้น่าจะได้เป็น เป็นเนื้อไก่แช่แข็งไปก่อนค่ะ วันนี้ก็ตั้งใจจะมาจ่ายตลาดเยอะเลยนะคะ เพราะว่าของที่บ้านหมดเยอะไม่ว่าจะเป็นผักผลไม้หรือว่าวัตถุดิบต่างๆนะคะ เนื้อสัตว์ก็หมดแล้วนะคะ แต่ว่าเนื้อสัตว์ยังไม่ได้ก็จะได้เป็นของพวก อ่า ที่ต้องใช้เกี่ยวกับโอเบนโตะทำอาหารเป็นวัตถุดิบไปก่อนค่ะ
เขาบอกร้านนี้ถูก
แล้วก็มาเจอไข่ถูกนะคะ ถูกกว่าร้านเมื่อกี้อีกค่ะหนึ่งร้อยเจ็ดสิบแปด
แต่เขาไม่ซื้อคนละแพ็ค
เยนเองนะคะเขาก็ให้เอาคนละแพ็คเหมือนกัน
เอาไปเลยสองแพ็คเอาไปที
เมื่อกี้ป้าป๋าหยิบไปแล้ว สองแพ็คนะคะ เชอรี่มาเห็นเหลืออีกหนึ่งแพ็คก็เลยเอามาด้วยเลยค่ะ
เอามาสามแพ็คเลย
สรุปวันนี้เราก็ได้ไข่มาทั้งหมด สิบเอ็ด แพ็คค่ะ ก็น่าจะอยู่ได้ประมาณสัก สอง อาทิตย์เลยนะคะ เป็นพวกอาหารใส่เบนโตะก็ถูกนะคะ วันนี้ก็ไม่ต้องไปหาของลดครึ่งราคานะคะ ก็ได้ของถูกหลายอย่างเลยค่ะ โอเบนโตะเวลานี้เขาจะยังไม่ลดราคานะคะ ก็จะเป็นราคาปกติ เราก็จะซื้อไปกินเป็นมื้อเที่ยงค่ะ เพราะถ้าไปแวะร้านอาหารก็ไม่ได้แล้วนะคะ เพราะว่ามิจังเขาไม่สบาย กลัวว่าเขาจะไปอาเจียนในร้านอีก แล้วก็ถูกกว่าด้วยค่ะ มาเจอไอศกรีมถูกนะคะ วันนี้ราคากระปุกอันนี้ปกติก็อยู่ที่ประมาณร้อย น่าจะร้อยกว่าเยนนะคะ
แล้วกับโคฮี
เกือบสองร้อยเยนค่ะวันนี้เขาเอามาเซลล์นะคะ
เอ่อมามามานี่
ก็เลยเอามาคนละกระปุกเลยค่ะ
ได้ นี่จะไม่สบาย อยากกินไอศครีม ต้องกินไอศครีมก่อน ถ้าไม่สบายตัวร้อนต้องกินไอศครีม ตัวจะได้เย็นขึ้น เคล็ดลับ ของมามะ เราจะกินไอศครีมก่อนกินโอเบนโตะ อันนี้ กินข้าวตอนมื้อเที่ยงตอนประมาณบ่ายสองโมง อืม เอาแบบโคฮี โอชิ レジ言ったなんで高かったอร่อยไหมลูกของแพงอร่อยไหมลูก วันนี้เขาลดราคา แต่ว่าเครื่องไมโครเวฟเขาเสีย กินทั้งนี้นะลูก ก็ไม่เย็นมากกินได้แล้วลูก วันนี้ยี่สิบเจ็ดองศาดูสิ ไอติมละลายละ อืม อร่อย อยู่ๆไอ้มิจังก็ไม่สบาย เมารถมั้งเนี่ย อร่อยไหมครับ
อ่าครับ
นอนก่อนลูก ไม่ชอบกินอันนี้ สลัด สลัดวุ้นเส้นของญี่ปุ่นอร่อย มันไม่เผ็ดแต่ว่ามันจะออกเปรี้ยวๆ เข้ามาโอเบนโตะเทนดง เป็นเทมปุระ ไม่ถั่ว
แล้วก็มาแวะซูเปอร์แถวบ้านค่ะ มาเจอเลมอนถูกแล้วนะคะ ตอนนี้เลมอนก็เริ่มแพงแล้วนะคะ ที่บ้านก็คั้นน้ำกินทุกวันนะคะ ปั่นน้ำกินก็เลยซื้อกลับมาด้วยค่ะ สองถุงถุงละ สองร้อยเก้าสิบแปด เยนนะคะ มีประมาณ หกเจ็ด ลูกได้ค่ะ วันนี้ก็ยังไม่ได้เนื้อสัตว์ลดครึ่งราคานะคะ ก็เลยแวะมาเอาเนื้อไก่ค่ะ สะโพกไก่อกไก่นะคะ สองกิโลก็อยู่ที่ประมาณ หนึ่งพันแปดสิบ เยนค่ะ ประมาณ สองร้อยกว่าบาทนะคะ ก็เลยจะเอาติดกลับไปไว้ใช้ก่อนค่ะ แล้วเดี๋ยวค่อยไปหาซื้อเนื้อสัตว์ลดครึ่งราคาวันอื่นค่ะ วันนี้ก็จ่ายตลาดมาเยอะเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นของใช้และวัตถุดิบต่างๆ แล้วก็เป็นพวกผักผลไม้ค่ะ แล้วก็ซื้อเนื้อสัตว์กลับติดกลับมาบ้างนิดหน่อยค่ะ ก็เดี๋ยวมาดูกันนะคะว่าเชอรี่ได้ราคาไหนมาบ้างค่ะ ไข่ที่ได้มาวันนี้ก็ทั้งหมด สิบเอ็ด แพ็คเลยนะคะ ก็มีเป็นลูกใหญ่แล้วก็มีลูกเล็กบ้างนิดหน่อยนะคะ แต่ส่วนใหญ่จะเป็นไซส์ เอ็ม ค่ะ ชลี่ก็จะมีห้องเก็บนะคะ ห้องเก็บไข่ค่ะ เดี๋ยวค่อยเอาไปเก็บในห้องสต็อกเก็บของค่ะ นอกจากเป็นพวกผักผลไม้พวกเนื้อสัตว์ที่ซื้อมาแล้วนะคะ ก็ยังมีเป็นพวกวัตถุดิบพวกขนมต่างๆของลูกด้วยนะคะ ก็เรียกว่าวันนี้จ่ายตลาดเยอะเลยนะคะ เต็มเคาน์เตอร์นี่เลยค่ะ ก็จะมีห้องเก็บนะคะ เพราะว่าเชอรี่ไม่ได้ซื้อมาประมาณน่าจะสองเดือนแล้วนะคะ ก็ของเริ่มหมดแล้วค่ะ ก็วันนี้ก็เป็นวันจ่ายตลาดที่เยอะนะคะ ก็หมดไปประมาณน่าจะสอง สองใบกว่าได้นะคะ สองหมื่น กว่าเยนค่ะ ก็ ซื้อมาทีเดียวเลยนะคะ ซื้อมาอย่างละ สองสาม ห่อค่ะ เพราะว่ารู้เลยค่ะว่าหลังจากนี้ก็จะยุ่งนะคะ ยุ่งกับการขายเสื้อผ้า ก็จะซื้อมาทีเดียวเลยค่ะ ส่วนใหญ่ก็จะเป็นของที่ใช้เป็นประจำนะคะ ก็คือซื้อรอบนี้นะคะ ก็จะน่าจะอยู่ได้ประมาณพวกผักผลไม้นะคะ ก็อาจจะอยู่ได้ประมาณอาทิตย์สองอาทิตย์ เนื้อสัตว์ก็เดี๋ยวค่อยไปซื้อเพิ่มนะคะ ส่วนพวกของใช้พวกนี้เชอรี่มีห้องเก็บสต็อกของนะคะ แล้วก็มีตัวข้างใต้ดินนะคะ ที่บ้านญี่ปุ่นเขาก็จะมีกันเนาะ เชอรี่ก็จะเอาไปเก็บไว้ก็จะเป็นค่อนข้างจะอากาศเย็นนะคะ ก็จะอยู่ได้นานนะคะ ก็คงจะอีกหลายเดือนนะคะ กว่าจะไปซื้อของพวกวัตถุดิบนี้ค่ะ แต่ว่าอาจจะเป็นผักผลไม้เนื้อสัตว์ก็เนื้อสัตว์อ่ะจะซื้อให้พรุ่งนี้นะคะ เดี๋ยวป้าป๋าเขากลับมาเร็วนะคะ ก็จะให้ป้าป๋าไปดูเนื้อสัตว์ให้ ก็จะซื้อให้อยู่ได้ประมาณสักสามอาทิตย์เลยค่ะ แต่ผักผลไม้ก็น่าจะได้ประมาณสักสองอาทิตย์ค่ะ นี่ก็เป็นห้องสต็อกของเก็บของใต้บันไดเล็กๆนะคะ ที่เชอรี่ทำไว้เก็บไว้สำรองของเอาไว้ใช้ประมาณสัก สองสาม เดือนค่ะ นี่ก็เป็นข้าวสารที่ซื้อปีที่แล้วนะคะ เป็นข้าวสารไทยค่ะ อยู่ที่ หนึ่งพันเก้าร้อย เยนนะคะ ซื้อปีที่แล้ว ปีนี้ไปดูนะคะ เหมือนกันเลยอยู่ที่ สี่พัน กว่าเยนค่ะ คลิปวันนี้ก็ขอจบไว้แค่นี้ก่อนค่ะ ขอบคุณที่เข้ามาติดตามและรับชมจนจบ แล้วไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ วันนี้ไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ